สวัสดีครับจากณัฐนะครับวันนี้นะครับก็อยู่ที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับสาขาหนึ่งนะครับเรามาเจอกันนะครับในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับผมมีรถสวยๆนะครับเป็นรถสี่สูบจากตระกูลคูโบต้านะครับมาแนะนำนะครับรถที่เช็คแล้วนะครับพร้อมใช้นะครับตั้งแต่ สี่เจ็ดศูนย์แปด ที ที สี่เจ็ด เอส พี แล้วก็ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับใครสนใจนะครับรถของเรานะครับขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้หรือพี่น้องนะครับที่ติดตามทางฝั่งสปปลาวนะครับเราก็สามารถจัดส่งให้ได้เหมือนกันนะครับหรือโซนภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ครับรถสวยๆนะครับเช็คแล้วพร้อมลุยนะครับต้องพูดก่อนเลยครับรถสี่สูบนะครับตระกูลสี่สูบของคูโบต้า สี่เจ็ด นะครับห้าสิบเนี่ยเป็นรถที่ใช้อะไหล่ตัวเดียวกันเกือบทั้งหมดแต่แค่เปลี่ยนกันแค่ปีแค่เท่านั้นนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง สวยๆทุกคันครับรถทุกคันนะครับที่มารีวิวเนี่ยสามคันได้อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังใครที่สนใจก็ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับรุ่น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที เป็นคันนี้นะครับ อ่ะรถสวยๆนะครับ เช็คใหม่นะครับใบมีดใหม่ยางใหม่สี่เส้นครับกระจังหน้าไฟหน้านะครับพวกนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับโลโก้รุ่นนะครับเปลี่ยนใหม่เบาะแผ่นหลังคานะครับตัวนี้จัดให้ใหม่ทั้งหมดเลยถือว่าราคานี้คุ้มๆนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถจดทะเบียนปีห้าสี่นะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับเดี๋ยวผมรีวิวเดินหน้าถอยหลังให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับคันนี้ไม่ได้เกาะหางไว้นะครับได้เป็นหางพวนมือสอง สองสี่หก เอฟ ใช้งาน สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ชั่วโมงการทำงานนะครับสำหรับตัว ดี ที อ่ะมาดูตัว เอส พี กันบ้างนะครับอ่ะตัว เอส พี ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับราคาก็จะขยับนิดขึ้นมานิดนึงนะครับขยับขึ้นมาห่างกัน สองหมื่น เช็คเหมือนกันทั้งหมดใบมีดใหม่นะครับยางใหม่นะครับของเหลวใหม่เดี๋ยวผมแถมท่อซิ่งให้หนึ่งใบนะครับรถถือว่าสวยนะครับออปชั่นจัดเต็มให้ลุยเต็มเลยนะครับใครได้ไปรถถึงจะเก่านะครับแต่ปีเราได้อ่าแต่สภาพเราได้ใหม่เพราะว่าเราเช็คใหม่ทั้งหมดหางจะเป็นตัวนี้ทั้งหมดนะครับ สองสี่หก เอฟ นะครับ อ่าหรือว่าใครอยากเปลี่ยนเอาเป็นหางใหม่ก็ได้นะครับตัว สี่เจ็ด เอส พี นะครับก็ทีมช่างเราซับเป็นแขนหลังแบบก้ามปูครับ ก้ามปูเนี่ยก็จะเหมือนกับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับอ่าเหมือนกับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับอะไรก็พวกยางพวกอะไรนะเป็นไซส์เดียวกันหมดนะครับคันนี้ สี่แสนสองหมื่น ใช้งาน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ชั่วโมงการทำงานรถน่าใช้นะครับรถสวยนะครับนี่แป๊บข้าง ของเหลว เอ ซี ปั๊มนะครับพวกนี้เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับวันนี้ผมต้องให้ลูกค้าได้ดูรายละเอียดก่อนที่ผมจะรีวิวนะครับมาคันสุดท้ายครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที นะครับตัวนี้รถจดปีหกหนึ่งนะครับอันนั้นปีห้าแปดเนาะ เอส พี เนาะอันนี้ปีหกหนึ่งนะครับอ่ะ คันเมื่อกี้ สี่แสนสองหมื่น คันนี้ก็จะกระโดดขึ้นไปนิดนึงนะครับจะเป็น สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทอุปกรณ์ด้านหน้า หางจะเป็นหางพวนนะครับหางพวน สองสี่หก เอฟ หรือใครที่อยากได้เป็นหางใหม่นะครับเป็นหางใหม่เลยนะครับตัวนี้ผมให้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทถ้วนนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นล้อขยายด้วยนะครับเพื่อนๆนะสวยเช็คใหม่ทั้งหมดครับดูชุดท้ายนะครับ สลัก เปลี่ยนให้ใหม่ครับ โซ่ข้างนะครับ แขนปรับตั้งหลังนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ ไฟท้ายไฟเลี้ยว ไฟสปอตไลท์นะครับ ไมล์ชั่วโมงการทำงานครับ ตัวนี้ที่จริงไมล์มันมาล้าวครับ สามพันแปดร้อย เราซื้อเบิกใหม่เปลี่ยนใหม่ พวงมาลัยนะครับ ก้านพวงมาลัยตัวนี้เบิกห้างใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ สวยๆครับ ตัวนี้ใครได้ไปเหมือนรถใหม่นะครับ ภายในราคา สี่แสนนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่น สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนใครที่เอาเป็นหางใหม่นะครับ ก็จะอยู่ที่สี่ สี่แสนเก้าหมื่น สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ อ่ะ เดี๋ยวชมรีวิวการทำงานนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ แอล ห้าสิบ ก่อนนะครับ โฟวินครับ พวกกรองอากาศพวกนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ เอ ซี ปั๊มนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่หลวมไม่ไอ ฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้สวยๆนะครับ สภาพแบบเหมือนรถใหม่มากๆนะครับ เราไปออกศูนย์มือหนึ่งตัวนี้อยู่ที่สี่แสนอ่าแปดแสนเก้านะครับ มาซื้อกับผมแค่สี่แสนเจ็ดนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ก็คืออุปกรณ์ได้สองชิ้นหน้าหลัง ใครที่สนใจรถถือว่าสวยกริบนะครับ ฝาเนี่ย เบิกใหม่นะครับ คิว ซี ยังอยู่นะครับ คิว ซี ยังอยู่ครบนะครับ ฝากราคาไว้ด้วยนะครับ ไปไปชมคันที่สองครับ อ่ะ มาชมคันที่สองนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ดี ที นะครับ เป็นเสากลม เป็นเสากลมนะคันนี้ ตัวนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นเสากลม เป็นตัว ดี ที นะครับ ยางใหม่สี่เส้นครับ คันนี้ใช้งานอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ชั่วโมงการทำงานฮะ พวงมาลัย power ครับ แปดเกียร์หน้า แปดเกียร์ถอยฮะ โฟวิลครับดี ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับไส้กรองอากาศนะครับน้ำหม้อน้ำล้างให้เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับพร้อมลุยได้เลยนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับสวยๆคุ้มๆ อ่า เครื่องดีเกียร์ดีระบบพร้อมใช้นะครับรถเช็คใหม่ทั้งหมดนะครับตัวนี้แถมหน้ากากให้ด้วยนะครับจากณัฐแทรกเตอร์นะครับเป็นหน้ากากลายยักษ์ลิขสิทธิ์นะครับจากร้านณัฐเท่านั้นนะครับใครที่สนใจสำหรับ เอฟ ซี สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที ปีห้าสี่เล่มชุดโอนพร้อมนะครับไปดูคันสุดท้ายครับ คันนี้ต้องบอกสวยๆเหมือนกันนะครับฝาเบิกใหม่ นะครับข้างเบิกใหม่ครับไมล์ หนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมงนะครับรถเช็คสวยพร้อมใช้พร้อมลุย สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับก็น้องๆ แอล ห้าสิบ นะครับที่ต่างจากตัว ดี ที เมื่อกี้ก็คือจะมีเสากลม อ่าก้านพวงมาลัยใหญ่นะครับแล้วก็เป็นรถปีที่ใหม่กว่านะครับรถจดปีห้าแปดนะครับราคาอยู่แค่ สี่แสนสองหมื่น นะครับอ่ะฟังเสียง ดูนะครับรายละเอียดแป๊บสายไฮดรอลิกนะครับเปลี่ยนใหม่กรองอากาศเปลี่ยนใหม่นะครับน้ำหม้อน้ำนะครับจัดเปลี่ยนให้ใหม่ โช้คค้ำฝากระโปรงด้านในครับเปลี่ยนใหม่นะ ขั้วแบตเตอรี่ต่างๆนะครับพวกนี้ก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับน้ำนะครับไม่ดัน ตัวนี้ ตัวนี้เป็น เอส พี นะครับปีห้าแปดนะ เครื่องดี เกียร์ดี ระบบพร้อมใช้ทั้ง สาม คันนะครับ ใครสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส จี นะครับ สี่แสนสองหมื่น นะ ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที นะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีให้เลือกถึงทั้ง สาม รุ่นทั้ง สาม คันนะครับ รถทั้ง สาม คันนี้นะครับ ก็บอกว่าเป็นรถเครื่องยนต์ สี่ สูบกำลังแรงม้าเท่าๆกันนะครับ ต่างกันแค่ปีรถนะครับ ใครที่สนใจติดต่อสอบถามหรือเข้ามาดูสินค้าได้นะครับ ที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับ สาขาหนึ่งนะครับ ตั้งอยู่เส้นถนนวังสามหมอวาริชภูมินะครับ ใกล้ๆกับศูนย์คูโบต้าอำเภอวังสามหมอ สนใจฝากเบอร์โทรไว้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ เราขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับ ขอบคุณครับ